ทั้งหมดนี่ 5 แกลลอนส่งไปที่ไหน และ 5 แกลลอนนี้นะคะ คือซอสค่ะสำหรับตัวนี้เป็นซอสปิ้งย่างสำหรับหมูนะคะ เอาไว้หมักหมูเนี่ยร้านอาหารปิ้งย่างเนี่ยแบบนิยมมากเพราะมันใช้แค่ตัวเดียวจบ ส่วนอันนี้สีเข้มๆนี้เป็นแบบเนื้อก็คือใช้ตัวเดียวจบอีกเหมือนกัน หมักคือในปริมาณที่คือใช้น้อยมากแล้วก็หมักทิ้งไว้แบบอย่างเช่น1ชั่วโมงคือมันจะซึมเข้าเนื้อแบบดีสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ นี่อันนี้ คือซอสคันจังนะคะซีอิ๊วคันจังหรือที่เรียกว่า จินคันจังนี่จะมีตัว S จิน S อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาด 15 ลิตรก็คือค่อนข้างหนักมากเหมือนกัน ก็คือเราจะเอาไปใช้แบบอย่างเช่น เอาไว้ทำอาหารต่างๆ หรือว่าจะเอาไว้พวกหมักซอสดองปูก็ได้บางคนก็เอาไปใช้ทำซอสดองปูนะคะ
เปิดโต๊ะลาดักซื้อจุจะมายินดีต้อนรับสู่ Seoul Zeed Mart ซึ่งกูทุกคนพร้อมดูแลอย่างดีไม่ให้ขาดเราตัวจริงอยู่ที่นี่ทุกปี
และทั้งหมดนี้ส่งไปที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการท่านใดนะคะ สนใจสามารถสั่งทางแชทได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นทาง LINE Official ได้เลยค่ะ